ลามุอะลัยกุมนะครับทุกคนวันนี้เบอังจะมาเล่นเกม ดี แอล เอส นะครับทุกคน เอ่อขั้นแรกเราก็จะมาซ้อมก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้เลย ตรง training นะครับ อันแรกเราก็จะสุ่มเล่นกันแบบนี้นะครับทุกคน ส่งยาวมานะครับโดเซต้า เราก็จะซ้อมแบบนี้กันนะครับ เราจะเข้าเลยนะครับ หรือว่าเราจะเลี้ยงคนเดียวไปเลยก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าเราทำรอบแรกไปแล้ว เรามาดูขั้นที่สองกันต่อขั้นที่สามก็จะติดฟรีคิกนะครับทุกคน จีมิโน่ต่างๆนะครับไม่เข้านะครับทุกคน ลองดูลูกนี้กันนะครับทุกคน ไม่เข้า คือเราตึงมากๆเลย ไม่เข้านะครับทุกคน เข้านะครับทุกคน เดี๋ยวขั้นที่สามก็จะเป็น corner kick นะครับลูกเตะมุม เข้าแล้วนะครับสักอีกลูกหนึ่งแล้วเราก็จะไปแข่งกันนะครับทุกคน ลูกโทษไม่น่าประซอนนะครับทุกคน มา เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะครับทุกคนตารางใหม่
They've taken a step up the amateur division.
นี่นะ ครับทุก
Can they cope with the higher standard?
คน ทีมแบอังก็จะเป็น
Well, let's see how the teams line up today.
เอฟ ซีคามาก้านะครับทุกคน ทีมที่มีฟิมิโน่นะ
This then, how the home team is lining up.
ครับทุกคน
It's the good old four four two formation today, a balanced lineup
นี่นะ ครับก็จะเป็นทีม เบอังนะครับ
bolstered by a strike partnership up front.
มาเลยนะครับทุกคน
And the match kicks off.
ส่ง มาแล้วนะครับ ส่งให้โรดิเกส
He's got the ball at his feet.
โรดิเกสส่งให้ฟิมิโน่ไม่ทันนะครับทุกคน โรดิเกสถูกปรับนะครับ
Here's Traore.
เอานะครับ ส่งมา ไม่ผ่าน ตัวเรานะครับ
Passed around.
He's read that one absolutely perfectly.
ส่งหลุดยาวมาครับไม่ผ่าน
That all wrong.
ข้างหลังแข็งมากเลยนะครับทุกคนทีมคู่แข่ง
He steps up to steal the ball. Firmino with the dribble. He's on the move. He's darting forward. Some really fluid passing on display.
ส่งให้โรดิเกต ไม่ผ่านกองหลังนะครับกองหลังแข็งมาก กองหลังโคตรแข็งเลยนะครับทุกคน
Martin in possession.
ส่งมา ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับ
He loves to run with the ball.
เราเตะไกลดู
He goes for goal! That strike was off target.
ไม่ เข้าครับ
Oh, and dispossessed there. Keeper's ball. He did well to win the ball back.
ส่งหลุดยาวโรดิเกตกูออกมาเคลียร์ได้ครับ
Careless pass there.
โรดิเกต กูออกมาเคลียร์รอบสอง
Here's Traore.
รอดูนะครับทุกคน หลุด มา
Good ball control.
สะดุดบอลนะครับ
That's a poor pass. Firmino.
ส่งให้โรดิเกตหลุดยาวมาครับทุกคนกูออกมาเซฟ
Misplaced pass.
กูออกมาเรียนนะครับทุกคนเราพูดผิดนะครับฟิมิโน่ออกมายิง
What an opportunity!
ไม่เข้า
Back off the post. Oh, so close.
ไม่เข้านะครับทุกคน
Well, there's the half-time.
กูก็สนา ครับ เราเรามาเริ่มโฆษณาคาดกีคาดกีคาดกีคาดนะครับ เรามาเอาเพื่อคาดกีคาดกันนะครับทุกคน เพื่อไปต่อสู้กับจอบจอบสาพูด
Brrr, es teh patipum.
ได้ปืนเอเซปฏิปุมนะครับ โอ้เล่นไม่สนุกเลยครับทุกคน ได้เปลี่ยนคนนะครับทุกคน
He misjudged the pass.
มา
Tries the long pass.
เออ
He's up to full speed now. A golden chance. That's good link-up play. Firmino. And he's won it back for his team. Lusu with the ball. He's racing ahead with the ball. Traore! Good save. It was heading goalwards. He's moving fast with the ball. Can he get it on target? It was good, but the keeper reacted quickly. Well, that's great determination. Great run here by Traore.
เกาหลัง
But just looking to keep the ball.
สกัดได้ โรดริเกสส่งให้ฟิมิโน่ฟิมิโน่
It's level. It looks like this team are going for the win today.
เล่น คนเดียวนะครับ จังหวะนี้ ส่งให้คาร์ลอสมาตินไม่ผ่านส มอมานะครับทุกคน
Played wide. Wins the ball.
เป็นลูก ทุ่มครับ
Some players are looking tired, so changes are being made. Oh, there's activity on the bench.
สมอ
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
ให้คาร์ลอสมาติ น
A strong tackle. Headed effort, but well wide of the margin. They've had shot after shot today. They yet to score. So, still all square, both sides. Well, they deserve a point. However, there's still time left
อัคาระ
to cause a late upset.
มา ภาษานี้
Won the ball.
เอาเอา
An expert tackle. He dribbles the ball forward.
จะหมดเวลาแล้วนะครับทุกคนไม่นะสมองสมองสมองโนโอ้สีหน้าจาลึกสีหน้าจาลึกสีหน้าจาลึก นะ
And there is the final whistle.
หมดเวลา นะครับทุกคน
It wasn't a great spectacle overall, but both teams now looking towards the next fixture.
ทีมเขาโหดจริงนะครับทุกคนเราอยู่อันดับเก้านะครับทุกคน นี่นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะซื้อใครคุ้มบ้าง อันนี้นะครับซีมินยูทีมบันมัดนะครับ อันนี้ก็เป็นโอลักโรนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นตลาดน้ำทุกคน ถ้าได้ยินเสียงเพลงก็เป็นน้องผมเองครับ งั้นเราจะไม่เล่น เอออันนี้นะ เราจะลงมาเล่นเป็นฟิออเรนติน่าเจอไบรตันนะครับ นี่นะครับเราก็โดน สองศูนย์ เออเขาก็จะมี challenge ให้เราทำตรงนี้นะครับ สกอร์ ให้เขียน ทำสกอร์หนึ่ง แล้วก็ให้เออ เจ้าคนนี้ assist นะครับ ฟาโกลี นะครับทุกคน ให้เขา assist ให้กับคนนี้ มาเรามาลองทำกันว่า จะได้ไหม
Throw taken long. Keane. He's on the move.
อัลเบต ส่งให้โดโด
What a chance!
โดโด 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 โด
Well, that's great determination.
โดโดไม่ ผ่าน
He clears the ball to safety.
เคียน เคียนเคียน
And he put it away. Great tackle by Van Het. That's good link-up play.
ส่งให้เคียน เคียน เคียน อึงอ่างเคียนอึงอ่าง
He comes forward with the ball.
เคียนอึงอ่าง เคียนอึงอ่าง
The fans are on their feet.
เคียนอึงอ่าง
Wins the ball.
โอ้ยากมากเลยครับทุกคน
The first half is over, two nil the scoreline,
นอนสลบ อยู่ตรงนั้นแหละนะครับทุกคน
but there'll be plenty of twists and turns in the second half. They're currently losing. Can they change all that in the second half? He's in control. Referee very much in control of this game, and he hasn't had to show. He's got control of the ball.
No, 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 no. กูชิกูชิกูชิ
He showed a bit too much to the opposition there. Gudmundsson.
Keane. He goes for goal.
No go.
Oh, nice finish. He's put them back into it. And he's found the back of the net. What a great goal. A determined finish.
เหมือน challenge เลยนะ ครับทุกคน
He picked his spot and the goal was never in doubt.
ผมทำ challenge สำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับสองต่อหนึ่งถ้าอีกหนึ่งประตูตีเสมอ
Nice pass.
เพื่อไม่ให้ไบรตันชนะ
Dribbles with the ball.
ไม่เข้าไปแย่งเข้าไปแย่งเพื่อน
Keeper stayed strong.
เดเคอาเซฟ ส่งให้อาเบต
The striker picks it up.
อาเบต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  ส่งให้เคียนเคียนเคียนเตะเคียน
Great dribbling. Oh, he saved it.
corner kick ครับผม ส่งดีๆนะอาเบ ต
He's taken it long.
อาราเบตส่งดีๆอาราเบต
Got that all wrong.
ปั่น โค้งไปไหนวะอาราเบต
An accurate pass.
แย่งเลยแย่งเลยเพื่อน
He could be punished for that mistake. Will it go in? Out of the danger zone there.
โคตรยากโนบาลีบายาบาลี บา
March in possession.
อาราเบตอาราเบตมงอารา
They're all trying to get that one valuable goal.
เบตส่งให้เพื่อนม ง เคียนเคียนเคียนปั่นโค้ง
Surely now.
ลูกเคียน
Poor effort goes wide.
จะคอมมาไปไหนอะครับพี่
Veltman.
มาสองหนึ่งนะพี่จะคอมมาไปไหน
Behind, and they'll need to get something here from this attack.
เออ
That's a poor pass.
อัดเบ็ดอัดเบ็ดส่งให้เคียนเคียนหลุดเดียวเคียนวิ่งเร็วเคียนวิ่งเร็วเคียนวิ่ง
The assistant's kept his flag down.
เร็ว เคียน
He's onside.
เคียนเตะ โก
It's there.
เสมอ แล้วนะทุกคน
He's scored with just a few minutes left.
เคียนสองลูกเลยนะครับ
Two goals today from this exciting player. Let's see a replay of that crucial goal.
รีบเล่นรีบเล่นนะครับ
We're entering injury time. That's a rash challenge there.
ปล่อยให้น้องสลบตรงนั้นแหละทุกคน ถึงเวลาโอ้ มาเด็กที่อาเก่งมาก
And that's it. Unlucky.
มาดูตลาดกันบ้างว่ามีใคร ไม่เหมือนโอ้เหมือนเดิม อันนี้มันก็ต้องเติมเป็นนะทุกคน เควินเดอะบอลแปดสิบแปดนะครับทุกคนแต่ว่ามันต้องใช้เพชรเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด no
Ang kita maju tak apa. Oh, kata ANDALIF ANDALIF
เราจะลองมาเสี่ยงวัดดวงนะครับทุกคน
Ada gapo yo. Apa lah untuk itu.
ได้ไอตัวนี้เฉยเลย ซื้อๆไปเถอะโยอ๋อ ที่ไม่พอเรื่องมากโอ้ ไม่ซื้อละ ไม่ซื้อแล้ว โอเคทุกคน ไปเราไปฝึกเล่นต่อ เรามากวนโกกันดีกว่าทุกคน นี่คือวิธีอันสะใจที่สุดในเกมนี้ เตะแรงเกินไปหน่อยนะครับโรดริเกส ดูแล้วก็ โกมาฟิมิโน่ซับเป็นต่อครับ โอ้โกเซฟ นี่คือวิธีอันสะใจนะครับทุกคน อันนี้อันสุดท้ายแล้วเราจะไปลูกโทษกันนะครับทุกคน สะใจมากนะครับทุกคนเรามาเล่นลูกโทษกันต่อ
Ada bintang.
บูมาโอ้เตะเข้าแล้วครับบูมา โน่ไม่เข้า งั้นเอาเตะตรงกลางครับ โกเข้านะครับทุกคน ไม่เข้าสองต่อหนึ่ง ต้องอีกสองลูก ถึงจะชนะ ก็สามหนึ่งสามหนึ่ง โก อีกเดียวนะครับทุกคนแล้วเราก็จะปิดคลิป
Kita
โกปิดคลิปแล้วครับทุกคนสำหรับวันนี้เวอาขอตัวลาไปก่อน มาเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน อันนี้คือเกม ดี แอล เอส นะครับทุกคน นี่ครับเรามาเก็บของกัน เย้ บ๊ายบายทุกคน ไปแล้วนะ